สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับผมวันนี้ผมมาดูรถนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ เป็นรถแท็กซี่เขียวเหลืองนะครับ นี่เดิมๆนะครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็โทรมาสอบถามนะครับ เดิมนะครับคันนี้นะครับเดิมๆนะครับ ผมเป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับเกียร์ออโต้นะครับเครื่องช่วงล่างดีเลยครับเดิมๆนะครับท่านใดที่ชื่นชอบรถเกี่ยวกับรถสไตล์เดิมๆแบบนี้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปใส่ชุดแต่งอะไร เวลาทำสีเสร็จปุ๊บรถจะได้สวยมากนะครับ บางนะครับคันนี้นะครับ บางเลย ใช้น้ำมันและ LPG นะครับ สังเกตจากตัวบอดี้คอนโซลนะครับนี่ว่าเดิมขนาดไหนเราเวลาการดูรถต้องดูขนาดนี้นะครับนี่
LPG หัวฉีด
นะครับ นะครับ เนี่ยก็อยู่กับเจ้าของรถนะครับ เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์นิดนึงนะเนี่ยนะครับนี่กระจกเดิมๆเลยนะครับ นี่โลโก้โตโยต้านะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้กล้องผมอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ภาษี65ต่อแล้วไม่ขาดนะครับ ผมกระจกยังสวยเลยของโรงงานนะครับ ตัวนี้แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ สีสวยนะครับ ขัดเวลาทำสีเราก็ขัดสีให้มันตายแล้วก็ไม่จำเป็นต้องลอกนะครับ ห้องเครื่องสวยนะครับ ห้องเครื่องสวยสะอาดนะครับ พวกโอลิงที่มันมีซึมๆเดี๋ยวผมจะไปเก็บงานให้นะครับ แต่ว่าเครื่องดีเงียบนะครับคันนี้เครื่องดีเงียบไฟแท้ของโตโยต้าเลยนะครับ นี่ผมก็จะสัมภาษณ์กับเจ้าของรถนิดหนึ่งนะครับ ว่ารถมันสวยขนาดไหนนะครับ นี่ผมกำลัง นี่ช่องหลุนเอาเปิดห้องเครื่องให้นิดหนึ่งมีฝาครอบเครื่องให้ด้วยนะครับคันนี้นะครับนะครับรถเดิมๆต้องได้ของมาครบนะครับ เดี๋ยวช่างรุนเปิดห้องเครื่องนิดหนึ่งนะครับกระจกหน้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนออกให้ใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาทำสีมันอาจจะไม่สวยนะครับ นี่นะครับห้องเครื่องเป็น LPG หัวฉีดนะครับ ผมจะประหยัดมากนะครับ นะครับ ดูพวกรอยเม็ดอาร์คพวกนี้เดิมๆนะครับ ผมนี่นะครับหม้อน้ำนี่คือเจ้าของคำเป็นของ
สแตนเลส
แบบนี้สแตนเลสนี่แบบนี้ดีมากเลยนะครับ ผมจะระบายน้ำได้ดีมากนะครับ ขับทางไกลไม่ต้องห่วงเลยนะครับถ้าเป็นหม้อน้ำสไตล์นี้นะครับนี่นะครับ
ความเดิม
อันนี้เจ้าของนะครับ ผมเจ้าของรถนะครับ
ครับสวัสดีครับครับ
ผมสวัสดีนะครับ
อืมคันนี้เอาไปเนี่ยไม่ผิดหวังพี่
ครับ
ผมใช้ป้ายใช้มือเดียวป้ายแดงครับ
ครับผมครับผม
ช่วงล่างดีเครื่องดี
ครับผม
ดูแลอย่างดีแอร์เดิมทุกอย่าง
ครับ ครับ
ไม่มีชนหนัก
ไม่มีชนเลย ครับผม
ไม่มีชนเลยครับผมใช้ได้ไปไม่ผิดหวัง
ครับ ครับ
ดีจริงๆช่วงล่างอะไรดีหมดผมเก็บให้หมด
ครับ มีความจำเป็นต้องขายนิดนึงเพราะว่าก็รถไม่มีที่จอด
ก็ มันไม่มีที่จอดรถมันเยอะครับจอดมันที่บ้านก็เลย
อ๋อครับผม ก็ภาวะเศรษฐกิจไม่ดีด้วยเนาะ
ครับครับก็หลายๆเรื่องก็
ครับ
ก็ขายไปไม่เป็นไรหรอก
ครับ
ก็
ถ้าใครได้ไปไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมช่วงล่างเครื่องเกียร์ดีเกียร์นิ่มมาก
ครับผม ครับเพราะว่าทางพี่เป็นคนดูแลเอง
ครับผมก็ผมขับเองเออครับผม
ครับผมครับ นี่
เครื่องเกียร์ไม่ผิดหวังหรอกเครื่องเกียร์นิ่มมาก
ครับผม อันนี้ลูกค้าฟังนะครับ จากเจ้าของรถนะครับ ส่วนมาก
อืม
คลิปแบบนี้จะไม่ค่อยได้มีเพราะว่าส่วนมากเจ้าของรถเขาจะอายนะครับผม อันนี้แกแบบว่าแก
ครับ
confirm ให้เลยนะครับ
เอาไปไม่ผิดหวังครับผม
ครับนี่นะฮะดูรถได้นะครับ
ครับผม
ผมอยากให้พี่น้องท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็โทรมาหาผมนะครับผม 0933736126 เลือกสีได้ตามใจชอบเลย นะครับผมนี่นะครับ บอดี้สวยๆเลยนะครับเพิ่งมาถึงนะครับผมเพิ่งมาถึงแกโทรหาตั้งแต่เมื่อวานนี้ ก็แกบอกว่าไม่ต้องมัดจำหรอกมาดูรถก่อนได้เลย ชอบค่อยซื้อแกว่างี้ นะครับ ก็มาดูก็โอเค เป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับรถนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยว เอาไปทำสีแล้วกันพี่น้องท่านใดชื่นชอบก็โทรหานะครับผม โทรหาเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0933736126 นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ